สวัสดีครับท่านสมาชิกมาพบกันค่ำหน่อยนะครับวันนี้ พอดี มีธุระแล้วพอจะพอจะอัดก็ คอยเลี้ยงหลานด้วยเลยอัดไม่ได้ต้องให้เขานอนก่อนนะครับนะ ก็ อย่างนี้แหละครับ คนมีเด็กน้อยนะครับนะวันนี้ ข่าวที่แล้วนะครับข่าวที่แล้วหวยสปลาว เข้าแต่ตัวฟันวิ่งตัวลอยนะครับ คู่เงินไม่เข้านะครับนะ อาจารย์ก็บอกว่าระวังหวยเบิ้ลเบิ้ลไปเบิ้ลแปดแปดให้ออกสามสามนะครับ ถ้าเบิ้ลก็เบิ้ลตัวนี้หมดเลยนี่เลขที่เขียนให้นี่ถ้าเบิ้ลมาอยู่อย่างนี้ก็ถูกอาจารย์บอกกลัวเบิ้ลเบิ้ลจริงๆมันสังหรณ์มันมีจิต <laughs> บอกว่ากลัวเบิ้ลเบิ้ลจริงๆท่านจะมีสามสามเลยนะ บอกดีเนี่ยให้แปดหกออกแปดเจ็ดแต่ฟันตัวเดียวแปดนะ รอบที่หกเจาะไม่เข้านะครับแต่ได้ตัวลอยก็ยังดีนะอ่าไม่ ใครลอยเป็นก็ต้องเล่นหวยจะว่าจะเล่นเจาะอย่างเดียวต้องเล่นเล่นลูดด้วยนะครับนะเล่นให้เป็นนะครับนี่หวยสปลาวพรุ่งนี้สู้ต่อสู้ต่อนะครับรอบที่หกได้แต่ตัว ตัวลอยนะฟันแปดตัวเดียวนะครับ วันนี้ ก็จะเข้ารายการนะครับวันนี้จะมาแจกให้ตัวเลขเลยนะท่านพี่หลักสิบ และหลักสิบบนและหลักสิบล่างนะครับนะ ก่อนอื่นก็เช่นเคยครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองนะครับใครมี หนังสือสูตรหวยนี่ปีหกเจ็ดนะครับเก็บไว้นะมีสูตรหลายสูตรนะครับที่ใช้ได้นะท่านจะไม่อย่าทิ้งนะที่มีแล้วสะสมไว้นะเล่มอันนี้เล่มแรกเล่มที่สองนี้ สมาชิกขอบคุณเป็นอย่างมากครับบอกว่าดีมากเลยเล่มที่สองนี่ดีมากเลยอาจารย์สูตรดีๆทั้งนั้นเลยปีนี้เราคัดให้สูตรดีๆอยู่แล้วนะครับนะ แล้วเข้ายังไม่พอได้เข้าห้อง วี ไอ พี ด้วยใครอุดหนุนหนังสืออาจารย์นะครับนะยังพอมีนะครับทักมาเลยอ่า ไอ ดี ไลน์ก็ให้ไปแล้วนะครับทักมาเลยนะครับเดี๋ยวช้าหมดนะเอ่ออย่าลังเลนะครับนะปีละครั้งเองอาจารย์ออกปีละครั้งเองนะไม่ได้ออกทุกเดือนนะครับแต่ทุกเดือนนี่ให้ในห้อง ห้องสูตรนะครับ วี พี รายปีนะทยอยให้แต่งวดนี้งดก่อนดูแต่ตำราท่านก็ พอแล้วนะครับไปเอาเยอะเดี๋ยวงวดหน้าก็สูตรไหนไม่เดินอาจารย์ก็ชดเชยให้แต่ละงวดละงวดไปนะครับโปรดทราบตามนี้ด้วยนะครับนะว่างวดนี้ถึงให้สูตรน้อยนะครับนะงวดหน้าดูว่าสูตรไหนจะเดินสูตรไหนไม่เดินจะชดเชยให้นะครับได้เข้าห้อง วี พี นะครับนะอ่าสูตรดีอยู่แล้วหวยล็อกก็แม่นขั้นเทพอยู่แล้วนะครับนะใครสนใจก็แท็กใน ไอ ดี ไลน์นี้นะครับนะเข้าไปทักหา แอด นักไอ แอดมินน้ำชาคุณเอ่อ หน้าตาสวยนะครับแอดมินหน้าตาดีนะครับนะแอดไปได้เลยนะครับนะเอ่อ อ่ามาเข้าเรื่องเลยนะครับนะแจกไปเลยหลักสิบบนนะครับให้ตัวเลขไปเลยครับไม่ต้องเสียเวลาเอ่อไม่ต้องมาเดินแจกสูตรแล้วครับเอา ตัวชนให้เลยนะครับนะหลักสิบได้อะไรหลักสิบบนนะครับเน้นๆเลยครับนะเอาสูตรมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวอ่าถ้าเข้ามาเดี๋ยวก็ทำต่อให้อยู่ดีนะครับคอยกดติดตามไว้นะ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองชนออกมาตัวนี้นะครับชนออกมาได้ ได้สามตัวตลอดเลยนะครับนะแต่สูตรนี้อยู่ในสมุดแล้วท่านจะพลิกนะในตำราหวยนะที่ท่านซื้อไปนะครับนี่สูตรนี้นะครับแต่สูตรนี้ สูตรนี้เดี๋ยวอาจารย์บอกอันนี้สูตรนี้ง่ายๆนะครับนะสูตรนี้สูตรนี้ อยู่ในสมุดนะครับ งวดนี้หลักสิบบนอย่างเดียวก็คุ้มแล้วหลักสิบบนให้ทั้งหกสูตรในตำรานะครับให้ทั้งหกสูตรนะปีนี้ปีที่แล้วยังไงให้แค่สี่สูตรปีนี้ให้หกสูตรนะมีสูตรพิเศษด้วย หน่วยบนก็ให้หกสูตรสิบบนก็ให้หกสูตรปีนี้ให้คับข้างเลยแถมหวยล็อกแม่นขั้นเทพด้วยนะครับแล้วตัววิ่ง แถมเลขวิ่งแล้วหวยตัวเด่นและหวยตัวดับมีครบเครื่องเลยอยู่ในนั้นครับโคตรคุ้มเลยนะครับนะ โคตรคุ้มเลย นี่ครับนะ ออกศูนย์สี่หนึ่งมาสี่หลักสิบอันนี้ครับปักหลักเน้นหลักสิบอย่างเดียวเน้นเน้นหลักสิบนะครับบนนะ อ่าใครมีหลักหน่วยก็เตรียมไว้ใส่ไปเลยนะครับ อ่าแล้วครับอ้าวงวดนี้หกหกหกเจ็ดอ้าวมาหกหลักสิบนะครับนี่มาแล้วครับถูกนะงวดนี้ศูนย์หกมาศูนย์นะครับนะสามตัวโชว์ลงมาได้สามตัวตลอดนะครับหกตัวเดียวนะครับหกตัวเดียวหลักสิบอ้าว มาหกสองนะครับหกมาหกนะงวดนี้มาหกอีกโอ้โหโก้ดีหกเลยครับมาหกห้าอ้าวหกอีกอ้าวมาหกสอง งวดนี้ได้สี่ออกสี่สี่นะครับ งวดนี้ออกสองหนึ่งมาสองนะครับ งวดนี้มาสี่สามมาสี่นะครับงวดนี้มาหกมานะครับงวดที่แล้วออกอะไรศูนย์ งวดนี้สองสี่แปดอ่าคอยติดตามชมว่าจะมาไหม สองสี่แปดหลักสิบบนว่าจะมาไหม สิบเจ็ดมกรานี้รู้ผลนะครับนะแคปหน้าจอไว้เลยท่านจะยิกนะถ้าเข้าก็เดินต่อนะจะทำต่อให้ท่านจะพิชิตคอยกดกระดิ่งติดตามไว้นะครับนะสูตรนี้แต่สูตรนี้อยู่ในหนังสือแล้วนะครับสูตรนี้ในหนังสือนะครับนะเออนะครับ อ้าวไม่เสียเวลาแล้วครับให้ไปเลยหลักสิบล่างเอาตัวชนไปเลยนะครับนะถ้ามาแจงสูตรไม่เสียเวลาท่านจะพิชิตคนอื่นเขาไม่ชอบบางท่านก็ไม่ชอบสูตรอยากให้ตัวอาจารย์เอาตัวเลขไปเลยสูตรนี้ท่านก็รู้ไปแล้วสูตรนี้ก็ให้ไปแล้วนะสูตรนี้ นี่นี่สูตรนี้แต่สูตรนี้สูตรใหม่เออสูตรนี้ให้ไปแล้วนะครับนะสูตรนี้ เลยเอามาประกบกันนะครับตั้งแต่งวด เก้าสี่มาได้ตัวเดียวโคโล่เลย นะสองสูตรนี้ชนออกมาเป็นเก้าตัวเดียวออกเก้าสี่ สองสูตรนี้อันนี้ล่างนะครับบททราบเลยเมื่อกี้หลักสิบบนนะครับสองสี่แปดนะอันนี้หลักสิบล่างสองสูตรชนออกมาได้ตัวเดียวอันนี้ได้เก้าตัวเดียวครับออกเก้าสี่สามตัวเดียวออกสามหนึ่งห้าตัวเดียวออกห้าเก้าศูนย์ตัวเดียว งวดนี้สามเจ็ดโทษทีครับงวดนี้ออกสามเจ็ดนะไม่ใช่สามหนึ่ง <laughs> สามเจ็ดนะครับสามเจ็ดนะ อ่าห้าเก้าศูนย์ตัวเดียวออกจุนจุน สามตัวเดียวออกสามสองสามตัวเดียวออกสามแปดหกตัวเดียวหกหนึ่งสองตัวเดียวออกสองหนึ่งห้าตัวเดียวออกห้าหนึ่งโอ้โห หนึ่งมาจริงๆงวดนี้ทำไมได้หนึ่งหลักสิบเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ศูนย์หนึ่งสองกับห้าแปดหนึ่งชนหนึ่งตัวเดียวหรือว่าหนึ่งมันจะมาอีกมันย้ายหลัก มันย้ายหลักท่านสมาชิก เออถ้าหนึ่งมาให้ท่านสมาชิกยิงไว้เลยหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับถ้าหนึ่งมานะ ให้จับไว้เลยแค่นี้เอง สี่ชุด นะครับ หนึ่งสองนะครับหนึ่งห้า ล่างนะครับหนึ่งหก และหนึ่งเจ็ดแค่นี้เองน่าลุ้น อ่าถือว่าท่านจะ ยิงสิบตัวเลยก็ได้การพลาดนะครับเผื่อหลักหน่วยหลุด แต่หลักหน่วยสูตรนี้แข็งนะแม่นขั้นเทพนะเดินมาหลายสิบงวดนะยี่สิบกว่างวดนะครับนะหลักหน่วยนี้ นี่ครับนะ ถ้าหนึ่งมามีแค่นี้หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแต่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหกมันดังอยู่แล้วล่ะไม่ต้องพูดถึงมันดังอยู่แล้วตัวนี้นะตัวนี้มันดังอยู่แล้วนะครับวันครูนี่วันครูดังอยู่แล้วท่านสมาชิกนะ นะมันจะแต่มันจะมาตัวไหนแค่นั้นเองสี่ชุดนี้นะครับ อาจจะออกให้ออกก็ได้นะมันก็เป็นไปได้ไม่มีใครรู้หรอกนะแต่คาดคะเนล่วงหน้ากันทุกสำนักนั่นแหละ เออ ไม่รู้ว่าหวยอะไรคาดเดาอะคาดเดาว่าใครจะเดาแม่นแค่นั้นเองนะครับท่านจะไปชิกนะนี่นะครับ นี่ อาจารย์นิมิตฝันนี่เห็นแต่คนตายแบบเก่าแล้วงวดงวดก่อนนู่นก็ฝันว่าเห็นคนตายที่ออกแปด แปดหกสามอ่ะมันออกแปดหกสี่แต่บอกโอ้ยของเก่าอยู่แน่ๆเลยสองตัวงวดนี้ ไม่รู้ว่าบนหรือล่างของเก่าอยู่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ท่านสมาชิกคอยดูว่าจริงไหมนะครับไม่บนก็ล่างล่ะของเก่าอยู่ ไม่รู้ว่าบนจะอยู่สองตัวหรือตัวหนึ่งอ่ะแต่ล่างน่าจะอยู่ตัวหนึ่งถ้าอยู่ตัวหนึ่งก็นี่แหละ ตัวหนึ่ง ไม่ใช่มันมาตัวนี้นะไม่ใช่มาไม่ได้นะ ออกห้าหนึ่งแล้วออกหนึ่งห้าค่าใครจะทำไม <laughs> มันมาได้นะอย่าไปตัดนะครับเพราะมันออกห้าหนึ่งมันคือแล้วออกกลับกันอ่ะมันก็เป็นไปได้นะท่านสมาชิกนะนี่ลองไปซื้อเลยลอตเตอรี่แต่ตัวนี้ไม่ดังหรอกตัวอันนี้ดังอยู่แล้วหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดดัง ลดแต้มมาตัวนี้เลยนะนี่ถ้ามาตัวนี้หาว่าเขาล็อกอีกไม่ใช่มันสูตรในสูตรมันมีนะครับมันมีห้าด้วยนะครับไอตัวเด่นอาจารย์ที่แจกไปตัวเดียวมาตัวเดียวมันก็ได้ห้าด้วยนะท่านสมาชิกนะอ่าหลักสิบลงฟัน ฟันไปแล้วสองสี่แปดนะอ้าว สรุปให้เลย หลักสิบบนนะครับ ฟันให้สองสี่แปดนะครับนะหลักสิบล่างฟันหนึ่งตัวเดียว ฟันหนึ่งตัวเดียวแต่หรือว่าถ้าจะเอาสามตัวห้าแปดหนึ่งก็ได้สูตรนี้เดินยาวยี่สิบกว่างวดนะครับสูตรนี้นาทีทองนะครับ เห็นมันเข้ากันดีก็ชนได้ตัวเดียวหนึ่งโคโลเลยนะครับ จัดคู่เงินให้เลยนี่หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สี่ชุดนี้นะครับนะอ่าถ้าใครชอบก็ลองดูถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปเลยนะครับนะอ่ามีหลายอาจารย์จานมาหลายจานเลยจานสังกะสีจานกระเบื้อง <laughs> จานไม่เหมือนกันว่าใครจะคาดเดาคาดเดาคาดคะเนล่วงหน้าแม่นนะหวยออกเลยถึงจะรู้นะครับนะวันที่สิบเจ็ดนี่รู้เลยใครจะต้องการหนังสือก็ นะครับทัก ไอ ดี ไลน์ให้ไปแล้วนะครับนะหนังสือใกล้จะหมดแล้วนะครับนะยังพอมีอยู่ครับนะพอมีพอดีเขาแถมมาให้อีกนะเขาแถมมาอีกห้าสิบเล่มนะครับเขาแถมมาอีกกลัวไม่พอเขาเลยทางอันนี้เขาแถมมาให้ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับเผื่อเผื่อไม่พอ ขอไปบอกว่าเขาพอมีเดี๋ยวแถมให้เขาบอกว่าเดี๋ยวพิมพ์แถมให้นะครับเป็นขาประจำ เขาแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับนะ ใครต้องการก็รีบๆนะครับท่านจะได้เข้าห้อง วี ไอ พี ฟรีด้วยรับซื้อหนังสือหนึ่งเล่มแถมเข้าห้อง วี ไอ พี ด้วยนะครับนะสายด่วนด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานะครับสายด่วนเข้าห้องสายด่วนนะครับเลขสายด่วนเขาแม่นมาก หวยลาวก็วิ่งแปดเมื่อวานก็เข้าเหมือนกันนะครับแค่นี้ก่อนครับขอให้โชคดีมีชัยกดกระดิ่งปิ๊งๆพรุ่งนี้มาตามมารวยหวยลาวต่อนะครับอันนี้หวยรัฐบาลเอาไปก่อนไปซื้อลอตเตอรี่ เอ็น สาม เลยนะครับหนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับซื้อก่อนเลยเดี๋ยว เดี๋ยวช้าเดี๋ยวรางวัลมันลดนะครับ <laughs> ซื้อก่อนเลยนะครับซื้อก่อนเลยนะแค่นี้ก่อนครับขอให้โชคดีมีชัยสวัสดีครับ